สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้ผมพาทุกท่านมา ล่องแพครับ แพที่หน้าเขื่อนศรีนครินทร์ ที่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีครับโอ้โหบรรยากาศดีครับตอนนี้ ล่องแพ พาทุกท่านมาชมบรรยากาศกันครับ แพ บ้านเคียงดาวครับ บ้านเคียงดาว การลากแพกัน โอ้ พาทุกท่านมาชมบรรยากาศกัน นี่ด้านท้าย มีเครื่องปั่นไฟครับอันนี้แม่ครัว บรรยากาศดีจริงๆครับ หน้าเขื่อนศรีนครินทร์ โอ้ ฝั่งนี้ครับ โอ้โห บรรยากาศดีจริงๆ โอ้มีแพกลางน้ำ ตอนนี้แพผมก็จอดเทียบท่าแล้วครับให้ ลงเล่นน้ำกัน ตอนนี้ กับลากแพยาง ตรงนี้ ครับ เดี๋ยวเล่นน้ำกันครับโอ้โห บรรยากาศดีจริงๆครับโอ้โหก้อนเมฆ นี่ โอ้ หน้าเขื่อนศรีนครินทร์ วันนี้ เย็นแล้วครับมืดแล้ว นะตะวันลับขอบฟ้าแล้วครับวันนี้นอนที่ เขื่อนนะครับที่อ่าง นอนในแพกันครับวันนี้ โอ้โห สวยงามมากๆนะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศกัน ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ